สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบอมเมก้านะครับ วันนี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผมนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์อะไรนั้นก็ ไปดูคลิปกันก่อนครับ
พี่เอง คนเดิม
ครับ หลังจากดูคลิปมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ หัวเกียร์ผมมันร้าวแล้วนะครับ มันร้าวแล้วก็เลยอยากจะเอามาเตือนทุกคนนะครับว่า ถ้าใครใช้หัวเกียร์แบบนี้นะ แบบเป็น ใสๆแบบนี้นะ ถ้ามันเริ่มร้าวหรือมันเริ่มเก่าแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็ดีที่ของผมหัวเกียร์สำรองไว้ ในรถนะครับ ก็เลยหยิบอีกตัวหนึ่งมาใช้ได้นะครับ ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ผมก็ได้เข้าไปในเพจ หาของแต่ง หาพวกอุปกรณ์หัวเกียร์นะครับ ก็เลยมาได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้ก็เลยสั่งมาเนี่ย เขาก็ส่งมาให้แล้ว ส่งมาให้อยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมันจะสวยตรงปกหรือเปล่า เหมือนในรูปที่เขาเอาลงเพจหรือเปล่านะครับ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีใบเสร็จมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา300 บาท ก็ซื้อมานะครับ ไม่ได้รับเป็นสปอนเซอร์อะไรนะครับ อันนี้เขาก็จะมีเกลียวแปลงมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอก ว่ารถผมเป็นฮีโน่เนาะ ฮีโน่เกลียวมันก็จะตรงอย่างนี้เลย อันนี้เป็นงานของร้าน PCY นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆตรงเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นเกลียวหมุนขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็โอเคนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ แต่เท่าอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มา ไอ้เกลียวตรงเนี้ย เกลียวตรงเนี้ยมันจะชอบรูดข้างในเนี่ย รูดข้างในเนี่ย ดังนั้นแล้วเราเอากาวพวกกาวตาช้างเนาะ มาหยอดลงตรงร่องนี้ ตรงร่องเล็กๆเนี่ย หยอด นิดนึง เพื่อให้มันซึมๆเข้าไปข้างใน มันจะได้อยู่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ เวลาจะขันเข้าหัวเกียร์ก็เอาเทปพันเกลียวนะ พันสักหน่อยนึง เพื่อความแน่นหนานะครับ นี้บอกไว้นะครับ เผื่อใครไม่รู้ หรือคนอื่นอาจจะไม่ทำแบบผมก็ได้ แต่ผมทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไปใส่ในรถกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ ผมขอขันของเก่าออกก่อนเนาะ แล้วผมจะเอาตัวนี้รองไว้ด้วยนะครับ เนี่ย เวลามันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะได้ดูเต็มๆ เดี๋ยวขอพันเกลียวไว้ก่อนสักนิดนึง พันไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วเราก็เอาหัวเกียร์เราซุบใส่ได้เลยครับ พอแล้วครับไม่ต้องเอาแน่นมากเดี๋ยวไอ้นี่มันจะหลุดข้างใน ส่วนถุงเกียร์ก็ ดึงขึ้นมาหน่อย ตามจริงข้างในถุงเกียร์นี่น่าต้องตัดเป็นไอ้ ขวดน้ำนะครับ มาสวมใส่ข้างในไว้มันจะได้พยุงถุงเกียร์ไม่ให้มันไอ้นี่เนาะ ไม่ให้มันหย่อนมันจะหุ้มอย่างนี้แล้วก็สวยเลยแต่อันนี้ผมไม่ได้ทำเดี๋ยววันหลังจะทำมาใส่ไว้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าไอ้ดำๆนี่คืออะไรครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันคืออะไร ขอเปิดไฟหน่อย เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นไฟนะครับ มันจะเป็นไฟส่องขึ้นมาใส่หัวเกียร์มันจะเปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวถ้ามันกลางคืนมันจะเห็นชัดกว่านี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปกลางคืนให้ดูอีกทีนึง แต่อันนี้มันไม่ค่อยอยู่แล้ว แต่ผมเอามาใส่ไว้ให้มันปิดตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ดูโล่งเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ดูอีกทีนึงมันจะได้เห็นชัดๆ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้